วัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่จุดพักรถเอ่อถนนมอเตอร์เวย์เนาะ ก็จุดพักรถบางปะกง เดี๋ยววันนี้เราจะไปสัตหีบกันไปบ้านเพื่อน เพื่อนเราก็คือมะปรางนั่นแหละ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปกินยำ เห็นมะปรางบอกว่าเป็นเจ้าใหม่ของที่สัตหีบนะ หรือว่าพัทยาได้แหละ เดี๋ยวเราก็ไปชมกัน แต่ว่าตอนเนี้ย ก็คือเราแวะจุดพักรถก่อน เดี๋ยวเราตามไปชมกันว่าจะไปซื้ออะไรบ้าง มันก็เหมือนกับว่าเป็นเป็นสิ่งที่ต้องแวะเนาะ หรือว่าเขาเรียกว่าเป็น a must เนาะ เวลาคนเราจะมาแบบจะไปทางเส้นเอ่อชลบุรีระยองหรืออะไรเนี่ย ที่เราจะผ่านไอ้ตรงจุดพักรถเนี่ย เนี่ย เนี่ยร้านต่างๆมากมายอ่านี่ปอปอมาด้วย
เอามา เอามาที่เป็นรถเมล์ปะ
คืออะไรวะ
มัส
น้ำมันบัส
รถเมล์ อ๋อเหรอ
อีทิป
เจ๊อย่าวีน
<laughs> เนี่ยแล้วดูมันก็จะมีร้านแบบเนี่ย เนาะ ก็คือมากี่ทีก็ต่อให้ไม่มีอะไรก็แวะ ก็ไม่รู้ว่ามันแล้วว่าทำไมต้องแวะ ซึ่ง เนาะใครเป็นบ้างว่ามาเส้นเนี้ยก็คือต้องแวะ แล้วรถก็จะเยอะมาก ดูได้จาก
เธอบอกว่าเธอจะไปกินข้าวกับเพื่อนแต่เธอก็จอดเพื่อแวะซื้อของกินระหว่างทางถึงนู่นเธอก็อิ่มพอดี
ใช่คือเราอ่ะจะไปกินข้าวกับเพื่อนแต่ว่า แต่คือพอผ่านตรงนี้ก็ต้องแวะ ก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน อ่า เจอแล้วเดี๋ยวนี้เราจะไปซื้อนี่ชูบ เราอยู่หน้าร้าน ก็เจมส์ได้สั่งเป็นเฟรนช์ฟรายนะครับกับ chicken strip ก็เป็นไก่ทอดเนาะแล้วก็นักเก็ตไปเนาะเดี๋ยวเรานั่งกินเล่นๆกันก่อนที่จะไปกินข้าวกับเพื่อนเนาะก็ตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงสี่สิบ ก็น่าจะถึงสัตหีบหรือบ้านมะปรางก็น่าจะประมาณไม่เกินบ่ายโมงละมั้ง แล้วก็ ช่วงนี้ก็คนเยอะเพราะว่าคนก็เริ่มออกมาเที่ยวกันเนาะเขาก็เริ่มใช้ชีวิตกันปกติก็คือว่าที่สำคัญก็คือต้องใส่หน้ากากแล้วก็เมื่อกี้ก่อนเข้ามาในร้านก็มีการวัดอุณหภูมิแล้วก็ล้างมือกันนะครับแล้วก็ ก็เกือบจะเป็นปกติแล้วนะก็เรียกได้ว่าเป็นปกติเลยแหละเพราะว่า คนเยอะมาก เนาะแล้วก็ยิ่งเป็นเสาร์อาทิตย์ด้วย ก็ ไม่ได้มาบ้านมะปรางนานมาก เห็นมะปรางบอกว่ามีร้านยำมีร้านนู่นร้านนี้เปิดใหม่เต็มเลยก็ไม่รู้ว่าเสาร์อาทิตย์เราจะไปเที่ยวกันพอหรือเปล่าก็เดี๋ยวไปติดตามชมกัน ไปก็ซื้อของเสร็จแล้วเนาะเดี๋ยวเราเดินทางต่อกันสิ่งที่ได้มาก็คือ มีอะไรบ้างนะ
Chicken strip สามชิ้น
อ๋อ chicken strip สามสามชิ้นแล้วก็มีเฟรนช์ฟรายเนาะ
เป็นฟราย
อืม ก็ อร่อยไหม
ยังไม่ได้กินจ้ะ
นี่มันก็จะเป็นเนี่ย เป็นยังไงวะ เห็นไหมอ่ะ ช่างมันเดี๋ยวค่อยกินอ๋อก็เดี๋ยวค่อยกินแล้วกัน ก็คือตอนนี้รถติดมาก จากจุดพักรถเมื่อกี้ ตอนนี้อยู่สัตหีบเนาะ คือติดมาก เกือบสองชั่วโมง คือเขาทำทางเนาะ มอเตอร์เวย์ แล้วก็กว่าจะพ้นแต่ละจุดรถติดมาได้ก็คือแบบ อ้าว ติดอะไรอีก ก็คือตอนนี้ถึงบ้านมะปรางแล้วที่อำเภอสัตหีบนะครับจังหวัดชลบุรีก็คือหลังจากที่เราแบบว่าเดินทางกันมาตั้งแต่กี่โมงวะเอ่อสี่ชั่วโมงเออสี่ชั่วโมงพอรถติดมึงแบบกูไม่เข้าใจว่าเขาเขาทำทางกันทั้งจังหวัดแหละมั้งเนาะนั่นแหละแล้วก็ตอนนี้ก็คือถึงบ้านแล้วแล้วก็มีเคบับเพื่อนก็คือซื้อไว้รอเนาะเคบับไก่เห็นไหมอะ
โอ้โห เออ
เห็น เออเจ้าดังของพัทยาเนาะ
เออแต่เขามีสาขาอยู่ที่สัตหีบไงก็เลยสั่งมาให้เพื่อน
โอเคขายของหนึ่งอ่ะแล้วตอนนี้ก็คือมะปรางอันนี้ก็คือมะปรางเดี๋ยวเราขึ้น ไอ จี ไว้ให้ตรงข้างล่างเนาะแล้วก็เออ
แล้ว เฮ้ย
แล้วก็คือว่านี่มะปรางเขาได้สั่งขนมหวานไหมเออไหนรสชาติเป็นไงเดี๋ยวรีวิวซิวันนี้สั่งอะไร
อันนี้คืออะไรนะเป็น
สตรอเบอรี่ครีมพายแล้วก็มีพุดดิ้งอืม
เอออันนี้อร่อยจริง หวานเปรี้ยวๆอ่ะกำลังดีเลยเขาชอบเลย
อืมชอบของหวานเนาะก็คือใครสนใจก็คือสั่งได้เดี๋ยวขึ้นเอ่อ ไลน์แอดไว้ให้แล้วก็ Instagram เนาะก็ราคาก็สนใจก็สอบถามติดต่อกันได้เลยเนาะก็คือเนี่ย นี่คือแบบว่าพรีเซนเตอร์เลย จริงๆแบบสั่งเยอะมาก
ไม่ต้องถ่ายรูปลงไอจี
เออเลิศมากใช่
ติด แฮชแท็ก
แฮชแท็กเออหวานไหมเออ
หวานไหม ไอไอหยดบอกว่าอะไรนะหวานไหมเจี๊ยบ
เออ
บอกเลยว่าเจี๊ยบ
<laughs> บอกเลยว่าเจี๊ยบอ่ะส่วนนี้ก็นี่ก็มีมอ่ะมีมมีมมีมก็สั่งมีมก็สั่งอันนี้ก็อะไรนะสตรอเบอรี่ครีมพายนี่นี่นะจ๊ะก็คือว่าก็คือเพื่อนสองคนอ่ะเพื่อนสองคนก็คือตอนนี้ฝึกงานอยู่ที่เอ่อฝึกงานแปลเนาะ
อืม อืม
อยู่ที่พัทยาก็คือวันนี้ก็คือมาแวะเยี่ยมเยียนเพื่อนบ้านตามนั้นแหละแล้วเดี๋ยวเราก็ไปกินยำกันเดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวเราไปกินยำ
ไว้ไปดูนะคะ signature พัทยา
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้านเอ่อร้านยำเรือปลาแดกอ่าก็เอ่อสั่งกันไปสามสี่อย่างเนาะก็เดี๋ยวดู สั่งเอ่อ ตำหมูยอตำกุ้งสดแล้วก็
ยำแซลมอน
เออแซลมอนแล้วก็ เล้งซุปเออไม่ใช่เล้งซุปเปอร์อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน และตอนนี้เราก็อยู่กันที่ห้าง Terminal ยี่สิบเอ็ด นะครับผมซึ่งเราอยู่กันที่ไหนนะอโศกหรือเปล่า
อโศกอยู่เปล่าอยู่โคราช
อโศก <laughs> ไม่คือตอนนี้เราอยู่กันที่ Terminal ยี่สิบเอ็ด เอ่อพัทยาเนาะก็กินยำกินอะไรกันเสร็จแล้วก็อ่าพาเพื่อนมาตามฝัน ตามฝัน <laughs> มีคน
ที่แม่ไม่กล้าฝัน
<laughs> มีคนอยากกินไอติมเนาะอืม สั่งอะไรไปจ๊ะ
ก็สั่งเบลเยียมช็อกโกแลต hazelnut แล้วก็สตรอเบอรี่ไอศครีมไป
อืมก็คือตอนนี้เราอยู่ที่เอ่อแวะซื้ออ่าแวะซื้อไอศครีมที่
ฮาเกนดาส
Häagen-Dazs เนาะ ไหนส่วนคนนี้อยากกินอะไรจ๊ะ
อยากกินไอติมจากอีกร้าน ที่ไม่ใช่ร้านเดียวพี่ปอปอ
<laughs> ก็คืออยากกินคนละร้านนั่นแหละก็คืออ่ะ มาสานฝันให้เพื่อนเนาะอืม
มึงอะอยากกินอะไร
ไอติมแหละ ไอติมแหละก็อืม
ต่อด้วย After You
อืม After you
ไปสามร้านเลย
<laughs> ไปชมกัน และตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ร้าน The Beach House สัตหีบนะครับผมซึ่งก็เป็นร้านเล็กๆเนาะอ่ะเราดูกัน นี่ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นทะเลนะครับก็ เป็นร้านที่คนเยอะอยู่นะตอนนี้เรามากันตอน สิบเอ็ดโมงครึ่งเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะมีอะไรกินบ้าง เฮ้ยอ้าวสวัสดีมากันนานยัง
ไม่นานมึงบังเอิญเจอเนาะ
เออบังเอิญเนาะอุ้ยมากันนานยัง
เพิ่งมาได้แป๊บเดียวเอง
อร่อยไหมเพื่อน
อร่อยมาก
ก็คือ อืม
ไม่รอให้อาหารมาให้ครบเลยเราจัดหมด
ไม่รอครบเลยคือจัดหมดทุกอย่าง อร่อยไหมจ๊ะ
อร่อยมากจ้ะ
อืม นี่คือที่เห็นนี่คือแบบว่าเขายกออกไปแล้วนะ <laughs> เราสั่งกันเยอะกว่านี้เนาะ อืม นี่คือบรรยากาศค่ะ